ดินเฮาไปเอามาจากไสอันนี้ดินของเรา
ดินเฮาเอามาจากหนองนี่เอาแกบมาปัดลุยใส่กระดินมาลุยใส่กันก็มาปั้นก้อนตากแดดให้มันแห้งเฮาก็ไปเผาคันบ่เผามันก็เฮ็ดบ่ได้เด้ลูกมันสิแตกพอเฮาเผาเสร็จเฮาก็มาตำตำให้ละเอียดแล้วก็ร่อนเอากากมันออกก็มาปั้นใส่นี่เครื่องนี่ถ้าบ่ปั้นใส่เครื่องเฮ็ดโบราณเฮาก็ย่ำเอาตีนย่ำเอา
ครับ อันนี้คือใส่ได้ทุกหม้อเลยแม่นบ่แม่
จ้าได้ทุกหม้อสิปั้นหยังก็ได้หมดทุกแนว
ครับ ในการเฮ็ดก็สิมีอันนี้คือจานบ่แม่นี่หยัง
อันนี้ไอ้แนวเครื่อง
เครื่องอิหยังนี่
ไอ้นี่มันเฮ็ดปากมัน
ครับ
ไอ้แนวสวีมันให้ว่าคันสมมุติว่าสมัย
ถ้ามันโบราณนี่เพิ่นเอิ้นว่าหยังนี่
เอิ้นครกอันนี้นั่นเอาครก
อ๋อ
หมุนเฮาสิเดินหมุนรอบ
ครับ
นี่สมัยใหม่นี่เขามาใช้ล้อรถ ก็เทพื้นเทปูนทับแล้วก็ใส่ลูกปืนทั้ง
อืม ครับ
นั่น
วัตถุประสงค์ก็คือให้มันหมุน
ให้มันหมุนจังซี่นี่
ครับนี่นะครับมันก็สิหมุนไปเรื่อยๆเนาะ
นั่น
แต่ลางหม้องก็เป็นสมัยใหม่มาอีกก็สิเป็น ก็เป็นเครื่องเนาะแม่เนาะ
จ้าเอาเครื่องใส่สายพานมันใส่ได้นี่มันมีหม่องสายพานใส่มอเตอร์ก็สิติดตรงนี้
ครับ อืม แต่สมัยโบราณนี่เพิ่นเฮ็ดจั่งใด
โบราณนี่เฮาสิ
คันแบบตั้งแต่ดั้งเดิม
เดินเดินเดินรอบครก เดินวนวนครกเอา
เดินวน อ๋อ
เฮาเดินรอบครกเลย
ก็คืออั่นย่างอ้อมเป็นย่างอ้อมมันนี่ล่ะติ
เอ อย่างอ้อม อันนี้สิทำปากมันเด้อนี่
ครับ สมัยใหม่ก็เลยมาประยุกต์ให้มัน
จ้า
คนอยู่กับที่
จ้า
ให้จานมัน
มันเดินบ่ไหว
หมุนเอา